สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีเที่ยงแล้วค่ะ เที่ยงพอดีเลย นะคะ มาค่ะ กินกาแฟกับแม่ติ๋วนะคะ กาแฟแม่ติ๋วกินหลังอาหารนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่า อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเป็นง่วงๆเนาะ ก็เลยมาชวนพี่น้องไม่มีคลิปกินข้าวกินอะไรค่ะ ลงคลิปยาวนะคะ ก็จะมาขอพาพี่น้องกินกาแฟ เพราะว่าคลิปแม่ติ๋วไม่ค่อยมีคลิปกินกาแฟนะคะ อันนี้ก็ซองสุดท้ายและ 3 in 1 นะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากินกาแฟ ไม่มีขนมปังไม่มีอะไรกินด้วยเลยนะคะ ไม่มีจะมีลำไยก็กินไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่สบายอยู่นะคะ ลูกก็ลืมซื้อขนมปังไว้ให้มั้งนี่ หาไม่เจอ <laughs> กาแฟอย่างเดียวก็ได้เนาะ เอาแค่3 นาที หายคิดถึงกันนะคะ ช่วง ตั้งแต่วันที่ 29 30 31 วันที่1 แล้วก็วันที่2 วันนี้วันที่3ก็6 วัน นะคะ 5 วัน 5 วันที่แม่ติ๋ว ใส่สีที่ไม่ฉูดฉาดนะคะ นี่ก็คือเป็นวันออกแล้วนะคะ ออกจาก นั่นแล้ว เพราะว่าแม่ติ๋วทำไมเธอถึงทำแม่ติ๋วทำมา13 ปีแล้วนะคะทำอย่างนี้ทั้งลูก เห็นไหมลูกชายแม่ติ๋วก็ไป เอาของ บริษัทเขาเนาะที่เขาขายพวกหัวอาหารอะไรอะเอาไป บริจาคทำบุญ แล้วก็ใส่หย่อนตู้อะไรนั่นแหละทำบุญไปให้พ่อครบรอบนะคะ ที่อยู่กรุงเทพ ลูกๆทำนะคะทำทุกปีค่ะ ไปบริจาคอยู่มูลนิธิกระจกเงาค่ะนะคะ ลูกชายแม่ติ๋วค่ะไปนะคะ บางทีก็ไป บางทีก็เห็นไป เอาไปทีละเป็นสิบสิบกระสอบนะคะ กระสอบใหญ่ๆ เพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอันนั้นนะคะ เขาก็ไป แล้วก็นั่น ก็ทำให้พ่อคือแม่ไม่ต้องบอกค่ะ ลูกๆแม่ไม่ต้องบอก แล้วก็ลูกๆก็ไม่ต้องบอกแม่นะคะ พอถึงวันนั้นปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนั้นกันทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ลูกคนเล็กก็ใส่บาตรใส่อะไร แล้วก็ลูกคนโตก็ ไปทำบุญนะคะ กลับมาก็ เกือบค่ำจ้ะไปทำโรงทานทำอะไรนะคะ น้องอุไปทำ เขารักพ่อเขามากค่ะ ลูกทุกคนนะ แต่ไม่รู้จะรักแม่หรือเปล่า <laughs> ก็คงรักกันเนาะ อย่าเอ่ยนะคะ อย่าเอ่ยว่าอยากกินอะไร ถ้าเอ่ยปุ๊บนี่เขาจะหามาให้กินไม่มากก็น้อยละ เป็นอย่างนั้นนะ ลูกบ้านแม่ติ๋วนะ ไม่ได้ว่าอวดลูกว่าลูกตัวเอง ลูกแม่ติ๋วก็ไม่มีใครดีสักคนหรอก <laughs> แต่ก็ไม่เกเรค่ะ ร้อนเลย แม่ติ๋วใส่น้ำเยอะเพราะอะไร เพราะว่ามันหวาน มันเป็นทีมันแม่ติ๋วกินกาแฟดำค่ะ ทีนี้ลูกไปซื้อ แม่ติ๋วไม่ให้ซื้อกาแฟ ไอ้กาแฟดำซองใหญ่ๆอ่ะ เป็นครึ่งโล แม่ติ๋วไม่ให้ซื้อ ให้ซื้อ 250 กรัมจ้ะ เป็นห่อเล็ก หรือเอา 15 กรัมก็ได้ บอกลูก เพราะว่าแม่ติ๋วกินวันละช้อนนะ มามันก็จะแข็งจ้ะ ถ้าตักกิน กว่าจะตักกินหมดเนาะ มันแข็งนะ ครึ่งโลอ่ะ ซองน้อยก็ได้เป็นเกือบครึ่งเดือนหรือเกือบเดือนอย่างเงี้ย เพราะเรากินกาแฟดำเราจะใส่เยอะก็ไม่ได้นะ แม่ติ๋วอะ อยู่ในกล้องมันเหมือนกับว่ามันดำเฉยๆนะ แม่ติ๋วใส่ทีนะ เนี่ย ช้อนนี่นะไม่ให้พูนนะ ช้อนเพียงปากนะตักขึ้นมา หรือจะเป็นพูนตักขึ้นมา ถ้ามันจะหมดแม่ติ๋วจะใส่ครึ่งช้อนนะคะ อู้ยาวแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามากินกาแฟกับแม่ติ๋ว มันร้อนค่ะนะคะ อ้ำๆค่ะ รักๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มานะคะ คนไทยกินกาแฟจำได้ไหมเอ่ย ช้อนแบบนี้ แก้วแบบนี้นะคะ <laughs> ก็กินประจำจ้ะนะคะ บ้านแม่ติ๋วเนาะ จะมีช้อนแบบนี้ แล้วก็แก้วแบบนี้ ไม่รู้แตกหรือยัง <laughs> บ๊ายบายค่ะ รักๆทุกคนค่ะ รักคนไกลนะ พ่อสุขภาพแข็งแรงไวๆเด้อ อย่างเงียบหายนักหลายเด้อ คิดฮอดคิดถึงเด้อ โทรหากันบ้างเด้อ